ก็ต้องออกทางที่ว่านานมืดนานแจ้งว่า เวลา กลางวันก็เหมือนมากกลางคืนก็เหมือนมาก เพราะแบกอยู่ตลอดไม่ ไม่มีที่ตรงที่วาง ตรวจตราดูเรื่องราวที่เราคิดเราพูด อะไรออกมามันไม่ผิดนะ พระ ก็แห่กันมาเต็มวัด เต็มแล้วมันก็หนัก องค์หนึ่งมีความเห็นไปอย่างหนึ่งองค์หนึ่งมีความเห็นไปอย่างหนึ่งมีกิริยาไปอย่างหนึ่งองค์หนึ่งมีกิริยาไปอย่างหนึ่ง ซึ่งส่วนมากว่างั้นเลยนะ มีแต่เรื่องขัดเรื่องขวาง ทำวินัย ขัดขวางหมู่เพื่อน สิ่งที่ขัดขวางมันไม่ ร่องไม่เดินตาม ร่องรอยนั้น มันมีแต่ ผลลบทางนั้นมันไม่มีผลบวก นี่ มันถึง ได้พูดหรือไม่อยากละมากเพราะเคยเห็นโทษของมันมาแล้ว แล้วก็ละมากก็เห็นโทษอีกเพิ่มเข้ามาอีกแล้วจะว่าไง การปฏิบัติเป็นค่าศึกต่อหลักธรรมหลักวินัย หลักหมู่คณะ ซึ่งปฏิบัติดีงาม มันเป็นของดีเมื่อไหร่ มันเป็นของเลวต่างหาก แต่ทำไมผู้ปฏิบัติ จึงไม่เห็นโทษของมันแล้ว ตั้งตัวเป็นความเลวในกิริยาการ อยู่ตลอดมา มันดีไหน ในเราเราพูดอยู่แล้วอย่างหยาบก็มีอย่างกลางก็มีอย่างละเอียดก็มี ส่วนอย่างละเอียดเราก็ไม่ค่อยอะไรนัก ไม่ไปปักใจอะไรมากนัก เพราะมันเข้าใจได้ยาก ต้องพูดซ้ำๆซักๆให้ครั้งหลายหน แต่ส่วนหยาบที่พูดออกมาแล้วปฏิบัติไม่ได้ ฝืนอยู่เสมอในคำสิ่งที่ห้าม สิ่งที่ว่าไม่ควรนั้น ฝืนอยู่เป็นประจำนี่ที่ มันทำให้ปักใจ ไม่ปักมันก็ปักเอง เพราะเป็นเหตุที่หยาบๆไม่น่าจะจะท่องบน ทางวิทยากันอยู่ถึงจะจำได้พูดเพียงคำเดียวเท่านั้นก็จำได้ แต่นี่เข้าใจว่าไม่สนใจแต่จำไม่ใช่ว่าจำไม่ได้ ไม่สมภูมิกับผู้ตั้งใจมาศึกษามาอบรม เพื่อความสนุกสนใจอะไรเลย ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เป็นวัดเหมือนอวัยวะเดียวกัน ตามประเพณีของพระพุทธเจ้าพระสาวกท่านดำเนินมาอย่างนั้น อวัยวะเดียวกันย่อมคล่องตัวการกีดขวางกันคนละสิ่งละอย่างคนละความรู้คนละความเห็นคนคนละความประพฤติ มันเป็นสิ่งที่ขัดที่ขวางที่ทำลาย ความกลมกลืนความสามัคคีอันเป็นเรื่องของอรรถของธรรมไปโดยลำดับลำดาจนกระทั่งถึงใช้การอะไรไม่ได้มันเป็นข้าศึกต่อธรรมเหล่านี้ เราก็เคยพูดแล้ว การขบการฉันน้ำร้อนน้ำชา ส่วนฉัน อาหารนี้ก็ทราบกันอยู่แล้ว ฉันน้ำร้อนน้ำชากาโก้กาแฟ สถานที่รวมสถานที่ฉันมีอยู่แล้วเคยบอก ให้ทราบชัด อยู่แล้ว ว่าคืออะไรคือที่ไหน เนี่ยก็คือครัวนี่ นั่นไม่ใช่คือกุฏิที่อยู่ที่พักของพระผู้เกียจคร้านพระผู้เห็นแก่ตัว พระผู้ไม่เอาไหนพระผู้เด่นกว่าเพื่อน สำคัญว่าตนถูกต้องเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่กุฏิของพระเช่นนั้นพอที่จะ ขนสิ่งเหล่านี้ ไปบำรุงตัวเองโอ้อวดเพื่อนฝูงครูบาอาจารย์ อยู่ด้วยความ หน้าด้านอย่างนั้น การอดอาหารใครก็เคยอด อดก็อดเพื่อเพื่อทำไม่ใช่อดเพื่อขวางหมู่ขวางเพื่อนขวางครูขวางอาจารย์ขวางหลักธรรมหลักวินัย ขวางความสามัคคีดีงามของหมู่เพื่อน การอดอดเพื่อทำ ไม่ใช่อดเพื่อเทวทัตที่จะทำลาย สิ่งดีงามทั้งหลาย ทำไมมันจึงมีอยู่เสมอ นี่ ถ้าเราได้เห็นได้ทราบคราวนี้แล้วจะจะต้องออกจากวัดทันทีทันทีไม่ให้อยู่ เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งจำยาก เป็นสิ่งที่ขัดขวางต่อหมู่ต่อคณะ ต่อครูต่ออาจารย์ ไม่ใช่ของดี อยากเอาสิ่งเอาของเอานมเอาเนยเอาอะไรอะไรไปไว้ที่กุฏิของตัวของตัวแต่ละลายละลายสำหรับวันนี้ไม่มีอย่างนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่เคยพาดำเนินมา มีอะไรก็ฉันกันที่ที่ฉัน เป็นศาลาหรือครัวนี่ผมก็เคยอยู่กับท่านมา สำหรับท่านเองท่านไม่ได้มาเกี่ยวแล้ว มีอะไรท่านให้ มันฉันที่เขาถวายอะไรอะไรท่านก็ ก็อย่างที่ผมทำนี่แหละ ท่านรับแล้วท่านก็หายเงียบไปเลย อย่างมากก็สั่ง เราดูแลหมู่เพื่อนถ้าเป็นเครื่องใช้ไม่สอยถ้าเป็นเรื่อง ของขบของฉันอะไรท่านไม่พูด เพราะไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะพูดซึ่งรู้กันอยู่ทุกคนทุกคนแล้วพูดหาอะไรเนี่ย ท่านทำอย่างนั้นท่านก็ถูก สิ่งทุกอย่างที่ตกมานั้น พระในวัดท่านก็ถือเป็นลูกของท่านทั้งหมด เป็นแต่เพียงว่าอาจจะไม่รอบคอบไม่เข้าใจก็แนะให้ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นหัวหน้า คอยแนะคอยบอกคอยจัดคอย ส่งให้ เท่านั้นเอง วัดนี้เราก็ดำเนินอุตส่าห์เอา ยึดเอาเรื่องของครูบาอาจารย์มาพาหมู่เพื่อนดำเนิน ไม่ใช่ผมอุตริ ไม่ใช่ผมมาใช้อำนาจ บาทหลวงใส่หมู่ใส่กองใส่คณะนะ ให้พากันจำเอาไว้ ปัจจัยของใครจะมีมากน้อย นั่นเป็นเรื่องปัจจัยไม่ใช่เป็นเรื่องจะเอามาอวดอำนาจวาสนาละ ว่าตนของตนมีอยู่ตนไม่รบกวนใครตนอยากจะ เอาบรรทุกรถยนต์รถไฟมา มาฉันมาใช้โดยลำพังตนเองก็ได้ไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้น อันนั้นเป็นเรื่องของโลกอันนั้นเป็นเรื่องของปัจจัยสี่เอามาสังหารพระที่ โง่โง่เขาเขาเบาปัญญาก็ได้ เอามาเป็นเครื่องส่งเสริมกิเลสได้ง่ายจะตายไป อย่างนั้นอย่ามาเกี่ยวข้องให้คำนึงถึงหลักธรรมหลักวินัย ใครจะมีหรือไม่มีก็ตาม ผมก็ไม่เคยหึงเคยหวงจตุปัจจัยไทยทานทั้งสี่ที่เขาเอามาให้ทาน เปิดอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้น เปิดภายในวัดเป็นอันดับหนึ่ง เปิดเพื่อสงเคราะห์โลกเป็นอันดับต่อไปซึ่ง เห็นว่าเป็นอติเรกลาภหรืออติเรก วัตถุ สิ่งที่เหลือเฟือหรือสิ่งที่ ส่วน ส่วนเกิน ออกไปจากพระซึ่งเป็นอันดับหนึ่งแล้วผมจึงได้จัดได้ทำไป มีใครจะเอาอะไรใครจะจัดอะไรด้วยความจำเป็นผมไม่เคยห้ามไม่เคยว่า เพราะผมเปิดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็หมู่เพื่อนโดยหลัก ธรรม จิตใจก็เป็นอย่างนั้นด้วยไม่เพียงแต่เราบังคับเราใส่ธรรม ใจแล้วก็เป็นอย่างนั้นอยู่ด้วยแล้ว มีความเมตตาสงสารหมู่เพื่อนที่เต็มวัดนี้ก็เพราะความสงสารนะ ผมไม่เอาหมู่เพื่อนมาเป็นเครื่องประดับอำนาจวาสนาบุญญาภิยมพานว่าผมนี่มีหมู่มีคณะมีลูกศิษย์ลูกหามาก มีประชาชนเคารพนับถือมากผมไม่เคยมีอย่างนั้นแม้แต่เม็ดทรายเดียวอย่าว่าแต่เม็ด หิน เม็ดงาเลยนะ แม้เม็ดทรายเดียวก็ไม่เคยปรากฏในจิต รับหมู่เพื่อนไว้เพื่อสงเคราะห์เพื่ออนุเคราะห์ โดยที่เราก็คิดถึงเรื่องจิตใจของเราตั้งแต่เว้น สมัยที่หาครูบาอาจารย์เพราะตนยังพึ่งตนไม่ได้ต้อง แอบต้องพึ่งครูอาจารย์เราคิดเอาอย่างนั้นมาเทียบเทียงแล้วรับหมู่เพื่อนไว้ ต่างหากนะ นี่อย่าให้เห็นอย่าได้ให้ได้ยินอีกนะ พวกนมพวกเนยพวกฉันผู้อดอาหารผู้อะไร อดอาหารก็เพื่อจะดัดสันดานตนเองไม่ใช่เพื่อมาทะนงมาอวดตัวมาขวางหมู่ขวางคณะ ถ้าอดอย่างนั้นแล้วอย่าอด มันจะไม่ได้ขวาง การอดใครก็เคยอดไม่คุยนี่ก็เคยอดมาแล้วจึงได้นำมาเรื่องราว การอดนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์ตามจริตนิสัยที่ถูกกัน มาสอนหมู่สอนคณะ ให้ทำไมอดอาหารนั้นไม่ฉัน อย่างนั้นหรือเดินมาฉันอย่างนี้มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นจะตายไปหรือ มันจะเป็นจะตายให้มันเห็นด้วยที่ว่ามันเป็นที่ตรงไหนมันตายที่ตรงไหน เลยรู้เรื่อง นี่อยากให้พูดดีนาน เรื่องเจ้าปัจจัยเจ้าของไปซื้อไปหามาหรือไม่หามานั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมาลบล้างหลักเกณฑ์ที่ดีงามมันนี้